Akin เก่งมาก Akin เก่งมาก วันนี้ไปหาหมอมา ไม่ร้องเลย หมอวัดหัวตรงนี้ กี่เซนแล้ว ยิ้ม ยิ้มโชว์พยาบาล ใช่ไหมครับ ถอดเสื้อผ้าหมดก็ไม่ร้องเลย ร้องตอนฉีดยานิดหน่อย ทำไมเก่งจังเลยครับ Akin เก่งจังเลย ไปรออยู่ 2-3 ชั่วโมง Akin ก็หลับ Akin หลับ มาม่าบอกหลับก่อนนะ อย่าร้องนะ Akin ก็หลับ ตื่นมาถึงเวลากินนม Akin ก็ไม่ร้องเลย มาม่าไม่ได้เอานมเข้าไป Akin ก็ไม่ร้อง ใช่ไหม ตื่นขึ้นมาก็ไม่ร้องเลย เก่งจังเลย รู้เรื่องจังเลย ถอดเสื้อผ้าก็ยิ้ม พยาบาลก็บอกเก่งจังเลย เด็กคนนี้ เด็กคนอื่นร้อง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  ใช่ไหมครับ เจ็บไหมครับ ฉีดยา ห้ามอาบน้ำ 3 วัน เย้ <laughs>